รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครนระลอกใหม่ด้วยจรวดและโดรนกว่าร้อยลูก พุ่งเป้าถล่มกรุง Kyiv และเมือง Odesa ทางการยูเครนรายงานความเสียหายร้ายแรง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยรัสเซียกล่าวหาว่ายูเครนทำการโจมตีข้ามพรมแดน การโจมตีล่าสุดมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นโรงไฟฟ้าและระบบประปา ส่งผลให้ประชาชนหลายแสนคนไม่มีไฟฟ้าใช้และขาดแคลนน้ำดื่ม เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง และให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์แก่ผู้บาดเจ็บ นักวิเคราะห์มองว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการแสดงแสนยานุภาพของรัสเซีย และเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังชาติตะวันตกที่ให้การสนับสนุนยูเครน พวกเขายังเตือนว่าสถานการณ์อาจเลวร้ายลงอีก หากการเจรจาสันติภาพไม่เกิดขึ้นในเร็ววัน สิ่งที่ต้องจับตาในขณะนี้คือ การตอบสนองของนานาชาติต่อการโจมตีครั้งล่าสุด รวมถึงมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมที่อาจถูกนำมาใช้ต่อรัสเซีย และความช่วยเหลือทางทหารที่จะส่งไปยังยูเครน สถานการณ์ยังคงมีความผันผวนสูง และอาจส่งผลต่อความมั่นคงของภูมิภาคในระยะยาว